ย้ายบ่อใหม่อีกแล้วครับผมทีมงานโทรหนึ่งครับ ทีมงานโทรหนึ่งครับผมย้ายบ่อใหม่อีกแล้วครับ รถพ่วงก็เยอะครับผม โอ้จอดรอกันเป็นแถบเลย คืนนี้จัดนอนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวให้เจ้าซุปเปอร์เกรซเข้าไปก่อนนะผม ทำงานวันเดียวย้ายครับสองวันย้ายสามวันย้ายครับทีมงานคุณภาพนะครับผมทีมงานโทรหนึ่งครับ เอ้ยเอ้ย โอ้ ซุปเปอร์เกรซครับ เจ้าวาเลนไทน์ครับผม ม้วนหัวเข้าเลยครับ ไปหาเป่ากล้องก่อนไหมตั้ม ไปไปไปกลับไป เลย แล้วครับผม โอ้อินดี้ครับอินดี้ โอ้ตามด้วยอาร์มน้อยครับ อินดี้ครับอินดี้ โอ้โอ้ แล้วครับผมว่าจะไปเป่ากรองก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปเป่ากรองก่อนครับ มารู้ครับรู้จุดหมายปลายทางแล้ว โอ้ธงโอ้ โอ้ธงเบาธงเบา ส่วนรถผมก็นี่ครับ รับหน้าที่คนรถไถครับพี่น้อง สว่างไม่สว่างก็ดูไฟท้ายครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานเอารถแมคโครลงกันครับผมเดี๋ยวผมจะไปเป่ากรองด้วย จานชูลงแมคโครแล้วครับ ลงจะวาเลนไทน์แล้ว ถึงหน้างานใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม ลงจอดอย่างปลอดภัยครับเจ้าวาเลนไทน์ วันนี้ทำงานอยู่ร้านใกล้ร้านเนื้อย่างครับผม ร้าน ครัวสมเดือนครับ ไปแล้วอาจารย์ชู เคริงครับเคริงไปแล้วครับผม เจ้าสมุกเกรสต้องถอยออกครับพรุ่งนี้ต้องไปย้ายน้องใหม่ครับผม ย้ายน้องใหม่เปิดน้ำหรือเปล่า เลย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  โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ